หนึ่งสองทำอะไรอะที่สวยอายังอเอา,อาเลยเ,เอาพูดโอเค okay. หนึ่งสองสาม <c oughs> อนไรไ,รไรปรตรงนู้นสิยืนตรงนู้นหายนมาอ,อ,อะไรเอานะเอานะ